ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด อาการซึมเศร้าหลังคลอด อาจเกิดขึ้นได้กับคุณแม่ทุกคน ซึ่งคุณแม่หลังคลอด หก คนจะพบได้ หนึ่ง คนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเคยมีประวัติซึมเศร้ามาก่อนหรือไม่ก็ตาม โดยจะมีอารมณ์เศร้าและร้องไห้มากกว่าปกติ ท้อแท้ สับสน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งเป็นอาการที่พบได้มากในช่วง สองถึงสาม วันแรกหลังคลอด แต่เมื่อฮอร์โมนในร่างกายกลับสู่ภาวะปกติ อาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปเองใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาการซึมเศร้าหลังคลอด อาจเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย ซึ่งอาจทำให้คุณแม่เนี่ยมีความคิดในแง่ลบกับลูก และไม่อยากดูแล สาเหตุที่พบได้บ่อย เช่น คุณแม่มีปัญหาเรื่องการนอน มีปัญหาการให้นม ลูกเลี้ยงยาก ลูกมีอาการร้องไห้โคลิก หากคุณแม่คนไหนมีอาการรุนแรงหรือนานเกินกว่า สอง สัปดาห์ อาจเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอด ซึ่งจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมโดยเร็ว เพราะอาการที่หนักขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของแม่ และพัฒนาการของเด็กโดยตรง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ทั้งอาการซึมเศร้าหลังคลอด และโรคซึมเศร้าหลังคลอดนี้ สามารถรักษาได้ด้วยการรับการปรึกษาจากจิตแพทย์ ซึ่งการรักษาอาจเป็นเพียงการพูดคุยกับคุณแม่และญาติ ปรับวิธีการจัดการกับความเครียด หรือปรับสิ่งแวดล้อม เพื่อทำให้สภาพจิตใจคุณแม่ดีขึ้นหรือในบางรายอาจรักษาด้วยยาหากมีอาการมาก ซึ่งแพทย์จะเลือกยาที่เหมาะสมกับการให้นมลูก เพื่อให้เด็กปลอดภัยที่สุดค่ะ